Okay, let's go.
โอเควันนี้มาร่วมงานนะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ก็วันนี้มาร่วมแสดงความยินดีกับห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าโฉมใหม่ช็อป feel ใหม่เล่นใหญ่กว่าเดิมนี่
เราเป็นสายช้อปปิ้งหรือเปล่าคะ
<laughs> จริงๆ ที่นี่ผมมาบ่อยมากครับ ต้องย้อนไปตั้งแต่สมัยยังเป็นนิสิต <laughs> คือเรียนมหิดลแล้วเมื่อก่อนแถวเนี้ยก็มีแค่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าครับ ก็เลยจะมาที่นี่บ่อย แต่ว่าเอาจริงๆมาวันนี้ก็คือรู้สึกว่าเปลี่ยนไปเยอะมากเหมือนกัน เมื่อกี้เกือบหลง
แสดงว่าไม่ได้เดินนานแล้วเหรอคะ
นานนานครับ ก็ผมก็จบไปนานแล้วเนอะ <laughs> เกือบ10 ปีแล้วครับ ก็เนี่ยเพิ่งได้กลับมา ก็รู้สึกโอ้โหเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันครับ
แล้ววันนี้พอแบบว่าโฉมใหม่แล้วเป็นยังไงบ้างคะได้เดินดูบ้างยัง
เมื่อกี้ยังไปไม่ครบทุกโซน เมื่อกี้คือขึ้นมาจากลานจอดรถแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้เลย แต่รู้สึกได้ว่าแบบโหมุมอะไรเงี้ยเปลี่ยนไปการตกแต่งอะไรเงี้ยดูทันสมัยแล้วก็ดูแบบเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันจริงๆครับ
มีส่วนไหนที่แบบความทรงจำกลับมาไหมว่าเอ้ยฉันชอบ
นี่ผมอยากเดินขึ้นไปชั้นบนเพราะว่าเมื่อก่อนผมจะมาโซนร้านอาหารบ่อย แล้วก็มีร้านกีตาร์ประจำข้างบน ไม่รู้ว่าตอนนี้ย้ายไปตรงไหนแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวจะว่าเดี๋ยวเสร็จงานเดี๋ยวจะเดินวนดูหน่อย
ก็คือจะมาดูกีตาร์เลย
ใช่ครับ กีตาร์ตัวที่สองผมซื้อที่นี่เลยใช่ครับ
แล้ววันนี้มีแบบว่าจะเล็งช้อปปิ้งอะไรเป็นพิเศษนอกจากกีตาร์ไหมคะ
ก็ของแต่งบ้านครับ <laughs> เพราะว่าตอนนี้เพิ่งย้ายบ้านเสร็จแล้วก็ยังขาดพวกของตกแต่งอะไรนิดหน่อยก็เดี๋ยวว่าจะดูไปด้วยเลยครับผม
นะคะแล้วเราแบบว่าฝากให้แฟนๆมาแบบเดินกันเพราะว่าเนี่ยปรับโฉมใหม่มา
ใช่ครับก็อยากให้ทุกคนนะครับถ้ามีโอกาสผ่านมาแถวปิ่นเกล้านะครับ ก็อยากให้มาที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าเพราะว่าตอนนี้โอ้โหโฉมใหม่จริง ผมว่าต่อให้คุณเคยมาแบบ10 รอบ 20 รอบมีหลงเหมือนกัน เพราะว่ามีการเปลี่ยนมุมเปลี่ยนการตกแต่งเยอะแยะมากมายอยากให้ทุกคนเข้ามาดูครับ
อัปเดตผลงา
ครับผม
นที่เราคอยหน่อยค่ะ
ก็ตอนนี้ต้องฝาก ScarowTheMovie ก่อนเลยครับ ก็ตอนนี้กำลังเริ่มโปรโมทจริงจังแล้วOfficial Poster เพิ่งออกไปเมื่อวานเลย ก็เริ่มปล่อยตัว Secret ที่อยู่ในเรื่องออกมาเรื่อยๆ แล้ว แต่ว่าก็ยังไม่หมดยังมีที่แบบว่ารออยู่อีกเยอะ น่าจะเห็นแล้วเนอะเมื่อวานมีทั้งพี่ติช่า มีพี่แคท โอ้โห แต่ว่ามี
ยังไม่หมดอีกเหรอ
<laughs> ยังไม่หมดครับ ยังไม่ถึงครึ่ง ผมบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน ก็ฝากทุกคนด้วยก็เร็วๆนี้ตัวอย่างเต็มตัวอย่างแรกน่าจะใกล้ได้ดูกันแล้ว เพราะว่าอันที่ปล่อยไปมันเป็นแค่teaser เนาะ เดี๋ยวน่าจะได้เห็นตัวอย่างจริงๆ ก็น่าจะเห็น mood ความรั่ว <laughs> จริง ๆ จังๆกันแล้วครับผม
วันนี้เราอยากจะ spoil อะไรเพิ่มไหมคะ
โอ้โห
ระหว่างรอ
ผมอยากให้ทุกคนได้ดูตัวอย่างแรก ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะจับ feel ได้ ผมก็แอบอยากดูตัวอย่างแรกเต็มๆ ผมยังไม่ได้ดูเลย แอบไปลงเสียงมาเมื่อวานมีไปพากย์เสียงครับ มาก็ได้เห็นเป็นแบบ ฉากเล็กๆน้อยๆแต่ตัวเองก็อยากเห็นตัวอย่างเต็มเหมือนกัน ก็เชื่อว่าน่าจะตลก เพราะว่าเราเล่นกันเองเรายังรู้สึกว่ามันรั่วเลยอะไร
เล่นกับยี่หวา
ยี่หวาอีกแล้ว
เป็นยังไงคะเป็นยังไงคะ
ก็สนุกครับคือ ต่อให้เราเล่นมากันบ่อยแต่เราไม่เคยเล่น comedy ด้วยกันเลยเนาะไม่เคยที่จะมาแบบว่า รั่วๆด้วยกันมันก็เหมือนเราก็ต้องหา
พูดเลย
เป็นพูด เราเคยอยู่ในเรื่องที่คนอื่นอะตลกแต่เราไม่เคยเล่นตลกด้วยกันไงแล้วเราก็ ภูมิใจในตัวเพื่อนนะ
แสดงว่ามีแบบอัพมุกกันเรียบร้อยแล้ว
ดีครับคือด้วยยี่หวาจริงยี่หวาคนตลกอยู่แล้วด้วยแหละคือ ต่อให้ยี่หวาจะถนัดดราม่าเนาะแต่ว่าพอเรื่องเนี้ยยี่หวาได้เหมือนกล้าแสดงออกในมุมที่แบบตัวเองก็ กล้ารั่วกล้าเล่นกล้าบ้ากล้าบออะไรเงี้ยผมก็ภูมิใจในตัวเพื่อนนะแล้วก็เรื่องนี้ยี่หวาได้บูด้วย ยี่หวาได้บูแบบเต็มๆมันก็ภูมิใจในตัวเพื่อนมาก
ก็เรียกว่าเดี๋ยวต้องรอดูเรื่องนี้รับรองแบบเตรียมการไว้แบบกลางแน่นอน
ใช่ครับ อะไรที่ไม่คิดว่าจะได้ทำก็ได้ทำไปแล้วในเรื่องนี้
อย่างเช่นอย่างเช่นอย่างเช่น
โอ้ ก็อะไรนะ keyword ในเรื่องใช่ไหมจะเอาเหล็กหรือเอาเอ็นทุกคนก็ลองไปคิดว่าผมเลือกอะไร
นี่คือนึกไปเองก็ยังหัวเราะเลย
ใช่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตลกตัวเองว่าเออเราก็กล้าทำอะไรอย่างงี้เนาะ
เราตั้งเป้าไว้ว่าเดี๋ยวพอเข้าปุ๊บเราจะดูสักกี่รอบ
โห คือกับเพื่อนแน่ๆรอบหนึ่งกับแฟนคลับอีกสักรอบ แล้วก็เดี๋ยวไปแบบแอบไปดูแบบเขาเรียกว่าอะไรนะไปซุ่มไปรอบแบบว่าสุ่มอ่ะอีกสักรอบอะไรอยากไปรู้ react คนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ สัก3รอบอิ่ม
รับรองว่าขับทุกรอบ
ๆหวังว่า <laughs> หวังว่าครับหวังว่า
ชวนเลยค่ะชวนแฟนๆหน่อยค่ะ
ก็ฝากด้วยครับ ScarowTheMovie ครับรับรองว่า น่าจะทุกคนน่าจะถูกใจเพราะว่าอยากให้ทุกคนเข้าไปในแบบ เข้าไป enjoy ไม่ต้องไปแบบว่าคิดเยอะอะไรอย่างงี้เนาะเข้าไปแบบว่า enjoy กับ การตลกเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้ทุกคนไปซีเรียสเพราะว่าเรื่องเนี้ยทำมาเพื่อ entertain ทุกคน
แฟนๆจะรอคอยแบบว่ารอละครหรือเปล่าคะ
มีครับมีครับปีนี้มีให้ดูกันจนเบื่อหน้าไปเลยแหละ <laughs> ก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์อีก3เรื่องครับผมแล้วก็มีหนังอีก1เรื่องก็เดี๋ยวถ้าทยอยบอกได้ก็เดี๋ยวจะค่อยๆโปรโมท
ปีเจอกันทั้งปี
เจอทั้งปีครับอย่าเพิ่งเบื่อ <laughs> ชดเชยปีที่แล้วไงปีที่แล้วแบบว่า วางไปครึ่งปีเลย
รอติดตามก่อนที่เป็นภาคในบอกไม่ได้
ใช่ครับผมฝากด้วยครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ได้เลยครับ ได้ครับ ครับ